นางพยาบาลหลวง อาชีพที่เสี่ยงตาย และไม่มีใครจดจำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปยังยุคที่คำว่า นางพยาบาล ไม่ได้หมายถึงอาชีพที่ใครๆยกย่องเหมือนปัจจุบัน แต่นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องเสี่ยงชีวิตในสนามรบ ท่ามกลางศพ ความเจ็บปวด และความลำบาก โดยที่ไม่มีใครแม้แต่จะจดจำพวกเธอ เรื่องของนางพยาบาลหลวง อาชีพหลวงที่เต็มไปด้วยความเสียสละ แต่ถูกลืมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย นางพยาบาลหลวงมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ คำว่านางพยาบาลปรากฏในสมัยรห้า หก เมื่อสยามเริ่มรับอิทธิพลตะวันตก เดิมการรักษาพยาบาลเป็นหน้าที่ของหมอหลวง แต่เมื่อสงครามเกิดบ่อยครั้ง เช่น สงครามอินโดจีน สงครามโลก รัฐเริ่มต้องการผู้ช่วยที่สามารถทำงานได้เร็ว การตั้งโรงเรียนพยาบาลแห่งแรกของไทย คือโรงเรียนพยาบาลศิริราช พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แต่ในสนามรบ ต้องมีนางพยาบาลสนาม หรือนางพยาบาลหลวง ลงพื้นที่จริง และผู้หญิงเหล่านี้ไม่ได้แค่เป็นพยาบาลธรรมดา แต่ต้องเสี่ยงตาย ไปอยู่ตรงนั้นทำไม ลองจินตนาการภาพผู้หญิงในชุดสีขาว ท่ามกลางเสียงระเบิดดังสนั่น แสงเพลงจากการยิงปืนใหญ่ และกลิ่นคาวเลือดที่ลอยฟุ้งในอากาศ เธอไม่ได้ถือปืน ไม่มีเกราะป้องกัน มีแค่ผ้าพันแผล เข็มฉีดยา และความกล้าหาญ นั่นคือสิ่งที่นางพยาบาลหลวงหลายคนต้องเผชิญจริงๆ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อไทยส่งทหารไปไกลถึงฝรั่งเศส ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ประเทศสยามตัดสินใจเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฝ่ายสัมพันธมิตร โดยส่งทหารอาสาไปช่วยในแนวรบที่ฝรั่งเศส นี่ไม่ใช่เพียงการแสดงออกเชิงการทูตเท่านั้น แต่คือโอกาสแรกที่หญิงไทยได้เดินทางไกล ไปในฐานะนางพยาบาลหลวงสนามรบ มีการจัดตั้งคณะพยาบาลอาสา เพื่อร่วมขบวนไปกับทหาร หน้าที่ของพวกเธอคือดูแลบาดแผล บำบัดโรค และประคับประคองทหารที่ใกล้ตาย แม้จะไม่มีการบันทึกจำนวนแน่ชัดว่าไปกี่คน แต่มีรายงานบางฉบับระบุว่า พยาบาลหญิงชาวสยามได้รับการฝึกพิเศษจากโรงพยาบาลทหารต่างประเทศ ก่อนถูกส่งแนวหน้า เสียงระเบิดครั้งแรกทำให้หลายคนแทบล้มทั้งยืน แต่ก็ไม่มีใครหนี เพราะไม่สามารถทิ้งผู้ป่วยไว้ได้ สงครามอินโดจีน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เสียงปืนจากชายแดน หลังจากผ่านพ้นสงครามโลกครั้งแรกไม่นาน ไทยเข้าสู่สงครามอินโดจีนกับฝรั่งเศส ที่มีเป้าหมายเพื่อทวงดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงกลับคืน ครั้งนี้ ทหารไทยต้องรบในพื้นที่ป่ารกชัฏ ภูเขาและแนวชายแดน และแน่นอน พยาบาลก็ถูกส่งตามไป นางพยาบาลหลวงไม่ได้อยู่แค่โรงพยาบาลสนาม หลายคนอยู่กลางสนามรบจริงๆ กางเต็นท์ใกล้แนวปืนใหญ่ รักษาทหารที่บาดเจ็บจากกระสุน กระดูกหัก หรือถูกกับระเบิดจนขาขาด แขนขาด มีรายงานว่าบางคนต้องช่วยตัดอวัยวะโดยใช้มีดทหารธรรมดา น้ำประปาก็ไม่มี ใช้ผ้าชุบน้ำคลอง ล้างแผลให้ผู้บาดเจ็บ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความปลอดภัย ไม่มีใครคุ้มกัน ไม่มีเสื้อเกราะ และแน่นอน ไม่มีวันหยุด สงครามโลกครั้งที่สอง นรกของจริงที่ไม่จดจำ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองปะทุ ไทยกลายเป็นสมรภูมิจริง ทั้งการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตร ทั้งการเดินทัพของญี่ปุ่น นางพยาบาลหลวงหลายคนถูกส่งประจำตามหัวเมืองสำคัญ เช่น เชียงใหม่ เพชรบุรี นครสวรรค์ เป็นต้น บางคนต้องทำหน้าที่ดูแลเชลยศึก บางคนต้องเก็บศพกลางเมือง บันทึกของนางพยาบาลคนหนึ่งในยุคนั้น เล่าว่า เมื่อเห็นหัวเด็กกระเด็นอยู่ข้างเตียง ฉันแทบสิ้นสติ แต่ก็ต้องลุกขึ้นมาเย็บแผลให้คนไข้ต่อ เพราะไม่มีใครแทนได้ และนี่ไม่ใช่เรื่องเล่าจากภาพยนตร์ แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ผู้หญิงในสงคราม ไร้เกราะ แต่ต้องเข้มแข็ง นางพยาบาลหลวง ไม่มีอาวุธ ไม่มีเกราะ ไม่มีการฝึกการรบ แต่ต้องเดินเคียงข้างทหาร ในบางพื้นที่ที่ขบวนล่าถอยอย่างเร่งรีบ พยาบาลบางคนถูกทิ้ง บางคนถูกศัตรูจับตัว และไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน ไม่มีรายชื่อในสมุดประวัติ ไม่มีเหรียญเกียรติยศ ไม่มีแม้แต่หลุมศพ และเมื่อสงครามจบลง ชื่อของพวกเธอก็จางหายไปกับฝุ่นควัน เหลือแต่เสียงลมหายใจของคนบาดเจ็บ ทำไมเธอต้องไปอยู่ตรงนั้น บางคนอาจถามแบบนั้น แต่คำตอบเดียวที่เธอมีคือ ก็เพราะคนเจ็บไม่มีใครรักษานอกจากฉัน
เสี่ยง สละ ถูกลืมในสนามรบ เสียงของทหารคือเสียงแห่งชัยชนะ แต่เสียงของนางพยาบาลคือเสียงของความเงียบงันที่ไม่มีใครได้ยิน เรื่องจริงจากสนามรบ พยาบาลหญิงผู้หายไปในประวัติศาสตร์ ในสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สอง มีรายงานไม่เป็นทางการจากเจ้าหน้าที่ทหารรุ่นเก่า ว่าเคยมีพยาบาลหญิงถูกจับเป็นตัวประกัน บางคนถูกใช้เป็นของต่อรองแลกกับการปล่อยตัวเชลย บางคนถูกกระทำย่ำยีโดยฝ่ายตรงข้าม และจบชีวิตลงในที่ที่ไม่มีแม้แต่หลุมศพ เรื่องพวกนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียน ไม่ได้อยู่ในบทสดุดีวีรชน และบางครั้งก็ถูกปิดเงียบเพื่อไม่ให้กระทบชื่อเสียงกองทัพ บางคนถูกทิ้งไว้กลางป่า เรื่องหนึ่งที่เล่าสืบต่อกันในหมู่พยาบาลเก่า คือเรื่องของแม่บัว พยาบาลสนามจากลำปาง ในปี สองสี่แปดศูนย์ แม่บัวร่วมขบวนกับหน่วยแพทย์ไปยังแนวชายแดนฝั่งอีสาน เมื่อกองทัพจำเป็นต้องล่าถอยอย่างรวดเร็ว เพราะทัพฝรั่งเศสบุกกระหน่ำ ขบวนแพทย์แยกกันหลบหนี แม่บัวกับคนไข้บาดเจ็บสามรายติดอยู่กลางป่า ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร เธอแบกคนไข้ไว้ข้างกาย ไม่หนีไปคนเดียว สุดท้าย เธอเสียชีวิตจากการติดเชื้อในแผล โดยไม่มีใครจารึกชื่อเธอไว้ในรายงานอย่างเป็นทางการ ไม่มีเหรียญกล้าหาญ ไม่มีอนุสาวรีย์ ถ้าคุณลองไปเยี่ยมอนุสรณ์สถานสงคราม หรือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ คุณจะเห็นรูปของนายทหาร นายพล วีรบุรุษผู้กล้า แต่มีรูปนางพยาบาลหญิงกี่คน แม้จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แม้จะทำงานเคียงข้างทหาร แม้จะตายเพราะช่วยชีวิตผู้อื่น แต่นางพยาบาลหลวงกลับไม่ได้รับการยกย่องในระดับเดียวกัน ไม่มีเหรียญตรา ไม่มีรางวัล ไม่มีใครกล่าวคำว่า ขอบคุณ ถูกลืมเพียงเพราะเป็นผู้หญิง
เราต้องเข้าใจว่าบริบทสังคมไทยในอดีต มองผู้หญิงว่าควรอยู่กับบ้าน ไม่เหมาะกับสมรภูมิ เมื่อพวกเธอเดินเข้าสู่สมรภูมิ กลับถูกมองว่าผิดธรรมชาติ แม้ในหน้าบันทึกทางการ บางครั้งยังใช้คำว่า แม่บ้านช่วยแพทย์ แทนคำว่า พยาบาลหลวงทำให้ภาพลักษณ์ของเธอกลายเป็นเพียงคนช่วยเสิร์ฟน้ำแทนที่จะเป็นวีรสตรี และเมื่อสงครามจบ โลกชายเป็นใหญ่ก็ลืมไปว่า กลางเสียงปืนและเปลวไฟ มีผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เสี่ยงชีวิตช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่เคยขอสิ่งใดตอบแทน ใครจะจำ ลองนึกดู ถ้าวันหนึ่งคุณบาดเจ็บกลางสนามรบ เลือดไหลไม่หยุด แขนขาขาด แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งฝ่ากระสุนเข้ามาหาคุณ ยิ้มให้เบาๆแล้วพูดว่า อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวฉันเย็บแผลให้ คนคนนั้นสมควรถูกจดจำไหม เธอไม่ใช่ทหาร แต่เธอสละชีพได้ไม่แพ้ใคร นี่คือความจริงที่ไม่เคยมีใครเล่า ความเปลี่ยนแปลงในยุคหลัง หลังสงครามโลกพยาบาลเริ่มได้รับการยกย่องมากขึ้น แต่พยาบาลสนามยังถูกลืม ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ไทย ยังไม่กล่าวถึงนางพยาบาลหลวงอย่างเป็นทางการ สมาคมพยาบาลบางแห่งพยายามรวบรวมรายชื่อและประวัติของผู้เสียสละ ความยากคือไม่มีใครจดบันทึกไว้ เพราะพวกเธอถูกมองเป็นแค่เจ้าหน้าที่เสริม ทำไมเราควรจำ เพราะพวกเธอคือผู้หญิงธรรมดาที่เดินเข้าไปกลางนรกโดยไม่มีเกราะ เพราะพวกเธอทำหน้าที่แทนเราทุกคนในวันที่สงครามพรากชีวิตมากมาย เพราะการจดจำคือเกียรติสูงสุดของผู้เสียสละที่ไม่ได้รับอะไรตอบแทน ถึงวันนี้จะไม่มีใครจำชื่อเธอ แต่เสียงของเธอควรถูกเล่าต่อ เรื่องของนางพยาบาลหลวงอาจไม่มีฉากในหนัง ไม่มีชื่ออยู่บนอนุสาวรีย์แต่เรื่องราวของเธอ
จะอยู่ในความทรงจำของเราทุกคน นี่คือ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต อย่าลืมกดติดตาม และกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ